แล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าฉีดกลิ่นเนี้ยค่อนข้างจะไม่ซ้ำใครแน่นอน
เออไม่ซ้ำ
เพราะว่าอะไรหนึ่งแพง
แพงหายากเดี๋ยวต้องบอกเพราะขวดเนี้ยแพงมาก
อืม อุ๊ยหมื่นกว่าบาท คือมาแล้วแต่ร้าน pre-order นะ
หมื่นกว่าบาทในไซส์เท่าไหร่
ใช่
เอ็ม แอล เนี่ยเจ๊แพงมาก
ลองดูสิ
เล็กมากประมาณ สามพัน กับ สี่พัน อ่ะ สามพันห้าร้อยคือแพงมาก
อุ๊ยแพงเนาะ จริงๆไม่กล้าซื้อนะ เพราะว่าแพงมาก ห้าสิบ มิลลิลิตร หมื่นสองพันกว่าบาท แพงมากจริงๆแม่
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือเต๋าซื้อตอนแบบ Sephora โปรโมชั่น
แพงมากจริงๆ ไซส์ สิบ ยี่สิบ มิลลิลิตร ก็แพงแล้ว สามสิบ มิลลิลิตร ก็ยิ่งแพงไปใหญ่ ดังนั้นเนี่ยซื้อซื้อน้อยๆหลายๆกลิ่นดีกว่า
อืม อืม ซื้อทุกกลิ่น
เพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนได้ไง
<laughs> อืม
สวัสดีทุกคน
กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวน้ำหอมที่แพงที่สุดในชีวิตของเรา
ใช่ วันนี้เราจะมาอัปเดตน้ำหอมที่เราได้ซื้อใหม่ในไตรมาสที่ผ่านมาก็คือ
อืม
จะไม่ซ้ำกับคลิปเดิมแน่นอน แล้วก็รู้สึกว่าไตรมาสนี้จุกเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่แพงมากที่สุดที่เคยซื้อ
คือ แพงมากนะคือบางตัวเนี่ยคือไปพีมาจากแบบต่างประเทศเลยนะ
เออใช่
เก่ง
น้ำหอมขวดหนึ่งเนี่ยซื้อมอไซค์ได้หนึ่งคัน ดังนั้นถ้าใครอยากดูว่าน้ำหอมกลิ่นไหนซื้อมอไซค์ได้หนึ่งคันเนี่ยต้องรอติดตามดูนะทุกคน
มีเหรอแม่ <laughs> อืม
ไม่มี ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าน้ำหอมที่แพงที่สุดในไตรมาสนี้ที่เราเคยซื้อเนี่ยราคาเป็นยังไงแล้วก็ตัวไหนที่เข้ามาในที่เราจะรีวิววันนี้ไปดูกันเลยทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มตัวแรกที่เราก่อน คือเราอะมองน้ำหอมตัวนี้มานานแล้วก็คือตัว เอ็ม เอฟ เค ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ ห้าสี่ศูนย์ นะทุกคน
บังคลารูท <laughs> ใช่ไหมบังคลารูท
บังคลารูทก็คือชื่อจะ ชื่อจะมีความเป็นเอ่อแขกๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมของน่าจะของตะวันออกกลางใช่ไหม
อืม
แต่ไม่รู้ว่าประเทศอะไรนะ ถ้าใครรู้ก็เมนมาด้วย เออ
แต่ว่ากลิ่นนะคือจะมีความพิเศษคือแบบใค่รฉีดตัวเนี้ยก็คือจะรู้
ใช
เดินจากออกจากลิฟต์ไปแล้วฉันก็ยังแบบรู้เลยว่าคนเนี้ยฉีด
หอมมาก ตัวนี้ทำใจซื้ออยู่นานมาก คือไซส์เนี้ยคือไม่ได้ใหญ่มากนะ คือราคาประมาณแบบ เก้าพัน บาท ก็ค่อนข้างจุกอยู่เหมือนกัน
อืม ไม่แต่จริงๆมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะร้อยมิลลิลิตรเป็นหมื่นเลยอะเออแต่ว่า
ใช่ หมื่นกว่าเลยอ่ะพวกเธอ
ต้องใครได้ดมก็ต้องซื้ออะเพราะว่าเหมือนแบบเช่นถ้าสมมติเพื่อนเราใช้อย่างเงี้ยแล้วแบบเราไปดมอะคืออย่างตอนแรกเต่าซื้อใช่ปะบิวยังอยากซื้อตามเลยอะ
อืมอืม มันจะรู้เลยทุกคนเพราะว่ากลิ่นมันเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากลิ่นด้วยความที่เขาเป็นน้ำหอมของตะวันออกกลางอ่ะ คือกลิ่นติดทนมากฉีดเช้าติดจนเย็น
อืม
แล้วก็แบบวันต่อมาคือเสื้อผ้าที่ใช้แล้วอ่ะก็ยังได้กลิ่นอยู่
อืม
ก็คือติดนานจริงๆอันเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคา
จริงๆนางจะมีความ unique ของนางนะ
ใช
สม่มติว่าบนตัวเต๋าก็จะเป็นอีกกลิ่นนึง ของเพื่อนเราก็จะเป็นอีกกลิ่นนึง สำหรับตัวเราที่วางไว้ก็จะเป็นอีกกลิ่นนึงเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ากลิ่นนะโดยรวมเราก็จะรู้เลยว่าเป็น mfk baccarat rouge ตัวนี้
กลิ่นเนี่ยมันจะมีความเป็นเอ่อผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ เพราะมันจะมีเบสเป็นเหมือนแบบกลิ่นไม้หน่อยๆ
อืม
เป็นความ woody แล้วก็จะมีความแบบ amber amber นี่คืออัมพันธ์ใช่ไหม ใช่ไหมกลิ่นมันจะแบบน่าค้นหาหน่อยๆอ่ะแล้วก็จะมีความแบบ
ไม่รู้
spicy แบบเบาๆแล้วก็มีความแบบหวานหน่อยๆดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับเป็นน้ำหอมที่ยูนิเซ็กใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
อืม อืม เรา
ทุกคนถ้าใครเคยใช้ Jo Malone อ่ะคือเราฉีดเยอะมากกลิ่นมันถึงจะติดนานแต่ว่าอันเนี้ยสามจึกคือติดทนนานแล้วก็เดินไปที่ไหนอ่ะก็จะมีแต่คนถามว่าใช้น้ำหอมอะไรเพราะว่ากลิ่นมันทนมากก็แนะนำตัวนี้
ใช่ อืม กลิ่นทนแล้วก็ unique แต่ว่าจริงๆอะถ้าอยากได้แบบอันที่ใกล้เคียงอะเรารู้สึกบนตัวเรานะ
เออ ว่า
เราว่ามันแอบคล้ายๆ Burberry ตัวที่มันเป็นแบบ Burberry Her แต่ว่าแต่แต่ว่า
อ๋อ
Burberry Her ยังทำได้ไม่ดีเท่าตัว เอ็ม เอฟ เค Bahboh
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าส่วนประกอบเขามีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือต้องเปิดให้ทุกคนดูเลยนะ
อืม
เพราะว่ามันจำไม่ได้ มันจะมีความเป็น saffron มีความแบบมะลิหน่อยๆ amber แล้วก็มีความแบบซีด้าหน่อย
อืม
ก็คือมีความเป็นไม้หน่อยๆ มันจะนวลๆอ่ะทุกคน ไม่ได้ผู้ชายจ๋า ไม่ได้ spicy จ๋า แล้วก็ไม่ได้หวานจ๋า ก็คือมันจะอยู่ตรงกลาง
อืม
แล้วที่สำคัญด้วยความที่มันติดทน มันก็เลยเป็นอะไรที่ฮิตมาก แล้วก็เป็น favorite ของหลายๆคนเลยตัวนี้
กัน
ก็คือซื้อไปใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำใช้ได้ง่ายๆใช้ได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ติดทนนาน
อืม ใช้ ใช้ได้งานไหนบ้าง
งานกลางคืนก็ได้
อ่า
แต่ว่าถ้าใครเป็นสายแบบชิลๆอันนี้อาจจะรู้สึกหนักไปหน่อยเพราะว่ากลิ่นมันทนติดกลิ่นมันทนแล้วกลิ่นมันค่อนข้างจะส่วนตัวก็ค่อนข้างจะแบบเดินผ่านใครก็ได้กลิ่นอ่ะเออดังนั้นถ้าใครไม่ชอบอะไรแบบนี้ก็แนะนำว่าไปตัวอื่นแต่ว่าถ้าใครชอบสายเนี้ยก็ได้เลย
มินิมอลจะหนักไป อืม อืม อืม
อ่ะ
ต่อมาอีกตัวหนึ่งอันนี้จะบอกเลยว่าเป็น Le Labo ขวดแรกในชีวิตของเรา แล้วหอมมาก เราอะตามมาจากพี่โค้กนี่พี่โค้ก Lively Clinic นะคะ ก็คือพี่โค้กให้เราดมตัวนี้จะเป็น Gaiac Ten ตัวนี้ก็จะมีความแบบกลิ่น woody woody อะ
ที่จริง Le Labo มันมีขายอยู่ที่อันนั้นนะ King Power
ที่ King Power อืม่คือจริงๆอะ
ใช
Le Labo เข้าไทยแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น City Collection เพราะฉะนั้นน่ะ Gaiac Ten อะก็จะหาซื้อได้แค่ที่ญี่ปุ่น หรือว่าพวกแบบโตเกียวอะแล้วความพิเศษก็คือเนี่ย ดูสิเขาจะให้มี label ด้วย in Tokyo
คือเลเบลที่ทำเหรอ
แล้วก็สามารถ สลักชื่อได้ใช่แล้วสามารถสลักวันสีได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือตัวเนี้ยเพิ่งได้มาเลยแต่ว่าดมกลิ่นแล้วแบบของพี่โคกอะตอนแรกก็คือรู้สึกว่าไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าพอแบบฉีดสเปรย์ไปที่ตัวเราทิ้งไว้ประมาณแบบชั่วโมงสองชั่วโมงคือรู้สึกว่า
เจต้องพูดดังขึ้นนะเจพูดเบามากเออ
เรา รู้สึกว่าจะต้องซื้อเลยมันปังมากแม่คือกลิ่นอะเดี๋ยวฉันจะให้ดม
อ่ะฉันยังไม่เคยดมเลยฉัน
อืม
ขวดนี้ราคาเท่าไหร่เจ๊ต้องบอกเพราะขวดนี้แพงมาก
อุ๊ยหมื่นกว่าบาทคือมาแล้วแต่ร้าน pre-order นะ
หมื่นกว่าบาทในไซส์เท่าไหร่
ใช่
เอ็ม แอล เนี่ยเจ๊แพงมาก
ลองดูสิ นี่ห้าสิบมิลลิลิตร
อุ้ยแกงมากแพงมาก
ห้าสิบมิลลิลิตรหมื่นกว่าบาท ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ base ก็คือเดี๋ยวขอเปิดเลยนะ มันเป็น Woody Musk Powdery แล้วก็ Amber แบบ
เออกลิ่นที่บอกว่าตอนแรกกลิ่นมันแป้งๆหน่อย
ชื่อมันแบบ Gaiac ก็คือ Gaiac Ten ใช่ป่ะ ก็จะมีส่วนประกอบของ Guaiac Wood แล้วก็มีตัวเรื่องของ cedar แล้วก็ musk แต่แต่ฉีดแล้วมันแบบค่อนข้าง woody powdery นะ แต่สำหรับบนตัวเราอะเรารู้สึกว่ามัน
ใช่
powdery มากๆ
มันเป็นกลิ่นแป้งใครเป็นชอบน้ำหอมกลิ่นแป้งๆแล้วก็มีความไม้ๆหน่อยอ่ะก็ต้องตัวนี้
อืม ใช่แล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าฉีดกลิ่นเนี้ย ค่อนข้างจะไม่ซ้ำใครแน่นอนเพราะว่าอะไรหนึ่งแพง
เออไม่ซ้ำ แพงหายาก
อืม แพงหายากกลิ่น
ไม่ซ้ำใครชอบความเป็น unique เนี่ยต้องจัดนะ Le Labo
แต่ว่าเราอะไม่ค่อยได้กลิ่นนี้จาก น้ำหอมยี่ห้อไหนอะเพราะว่า
อืมอืม
มันไม่หนักแล้วก็ไม่เบาเกินไปแต่ว่าฉีดแล้วอยู่ได้ประมาณ
ใช่ใช่
สี่ถึงหก ชั่วโมงแค่นั้นเอง
ก็คือติดไม่ทนแต่ว่าราคาแพงด้วยแต่ว่ากลิ่น
ไม่ทน ราคาแพงแต่หอมนะผู้ดี
unique มันมีความเบาๆอ่ะดมแล้วมันจะได้ความรู้สึกแบบเหมือนตอนเด็กๆมันเบาๆกลิ่นมันจะฟุ้งๆกลิ่นไม่ได้หนักมากอันเนี้ยใช้ไปเที่ยวทะเลได้นะ
ใช่ เอาจริงๆใส่
ไปเที่ยวคาเฟ่ได้สายมินิมอลได้
ใส่มินิมอลได้ ใส่แพงก็ได
ได้
เพ้ราะเพราะว่าแพงจริง
แพงเอาจริงๆออกงานกลางคืนอาจจะไม่เหมาะมากเพราะกลิ่นมันไม่ได้หนัก่ฉีดปุ๊บมันมันไม่ได้กลิ่นเยอะยกเว้นแบบเราไปใกล้ๆอ่ะเออ
ใช อืม ก็คือแนะนำนะ ถ้าสมมติใครอยากได้ความ unique เนี่ยก็ไกแอคเทน
เอ้ยหอมนะ มันหอมแบบเย็นๆด้วยนะเจ๊หอมแบบเบาๆเย็นๆเออเออหอมจริง
ถ้าวันนี้ วันนี้วันนี้เรารู้สึกแย่อะเราฉีดตัวนี้ไปแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นจริงๆ มีความ label มีความพิเศษของ Le Labo
อื ม
สามารถแบบเลเบลวันซื้อเลเบลชื่อ แล้วก็เลเบลสถานที่ที่เราซื้อได้เหมือนกัน
ถ้าใครอยากได้ก็ไปดูได้นะทุกคน
ใช่ Le Labo เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าซื้อ แต่ว่าเราอ่ะไม่กล้า pre นะ ถ้าไม่ได้ไปลองกลิ่นเพราะแบบมันแพงแพงมากแม่
อืมแพง
แพง
<laughs> ถ้าใครอยากลองกินอื่นก็ไปได้ ถ้าเราจำไม่ผิดนะช็อปมันจะมีที่ King Power ด้วย เพราะเราเคยดูรีวิว
อืม ลองไปหาดูกันได้นะคะ
ตัวต่อมาพูดกลิ่นนี้ดีกว่า กลิ่นนี้เนี่ยก็คือแพงแต่ว่าไม่ได้ซื้อมา
อืม
ไม่ได้ซื้อไซส์ใหญ่ อันนี้คือไซส์เล็กมาก เพราะไซส์ใหญ่มันราคาแพงก็คือ Tom Ford กลิ่น Fucking Fabulous
ต้องมีเซ็นเซอร์ไหมอะ
ไม่มีหรอกกลิ่นเนี้ยมันเป็นถ้าเข้าไทยนะ
<laughs>
ถ้าใครซื้อที่ช็อปไทยมันจะขีดคำว่า fucking ไว้ เพราะว่ามันเป็นคำหยาบไง
อืม
แต่ว่า
fabulous
แต่ที่จริงแล้วมันคือกลิ่น fucking fabulous ก็คือทำไมเราถึงซื้อไซส์นี้ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะ เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ด้วยความว่าเขาบอกว่าเป็นน้ำหอมที่ทุกคนต้องมี
อ่า
ก็เลยซื้อมา เพราะว่า
มันรีวิวที่ต่างประเทศดีมาก
ไม่งั้นมันเก๋ มันไม่เก๋ไงเจ มันต้องมีถูกไหมดังนั้นก็เลยอะ
อืม อันนี้เป็นแพ็กเกจปกติไหมหรือว่าเป็นแพ็กเกจพิเศษ
อย่างน้อยเราต้องมีสักหน่อย อ่าเป็นแพ็กเกจที่มีขายใน Sephora เป็นไซส์เล็ก
อ๋อ
เล็กมากประมาณ สามพัน กับ สี่พัน อ่ะ สามพันห้าร้อยคือ
อุ้ยแพงเนาะ
แพงมากทุกคนใครจะคิดว่าอันเนี้ยเหมือนแบบ tester อ่ะ สิบซีซี สามพันห้าร้อย เนี่ยก็ถือว่าแพงมาก
อืม
แล้วก็อันเนี้ยมันไม่ใช่ไซส์ของแถมด้วยมันเป็นไซส์ที่มีขายจริงใน Sephora
คุ้มไหม
ซื้อมาก็ฉีดแค่ครั้งเดียวอ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องมีแต่โดยส่วนตัวเราไม่ชอบ
ลองสเปรย์กลิ่นสิ มันหอมไหม
กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นกลิ่นหนังๆยั่วๆเจ๊เราไม่ใช่สายเนี้ย เราไม่ใช่สายชอบกลิ่นแบบเนี้ย
อุ้ยหอมนะว่าบาป
มันจะมีความเป็นกลิ่นหนังตามสไตล์ของ
อืม
Tom Ford มันจะมีความกลิ่นหนังแล้วก็มีความแบบหวานๆแล้วก็มีความไม้ๆหน่อย
อืม
อืม
โอ้ยเต่าแต่มันหอมนะ ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าอยู่บนตัวผู้ชายนะต้องเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่เออมีเสน่ห์
อืมอืม ใช่เขาถึงบอกว่ากลิ่นเนี้ยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฉีดไปออกงาน เหมือนแบบผู้ชายใส่สูท
ฉันว่า แก
ทักซิโดออกงานกลางคืนอะไรแบบเนี้ย
มันมีเสน่ห์นะ ผู้หญิงใช้ได้หรือเปล่า
ใช่ ผู้หญิงก็ใช้ได้แต่ว่าเดี๋ยวดูกลิ่น base ก่อน เป็นกลิ่นโปรดของคุณแม่โมเมด้วยเพราะว่าดูมาแล้วก็หลายๆคนอ่ะยกให้กลิ่นตัวเนี้ยเป็นกลิ่นที่ขายดี
ถ้าใครใช้อ่ะ อืม
แล้วก็ถ้าใครไปซื้อที่ช็อปไทยกลิ่นเนี้ยจะขาดตลาดบ่อยที่สุดเพราะว่าขายดีมาก
เอาจริงๆเอาจริงๆนะ ถ้าผู้ชายฉีดผู้หญิงเหลียวหลัง
ใช่
หอม
ใครที่ชอบไปเที่ยวกลางคืน ไปเที่ยวผับไปเที่ยวบาร์ไปเที่ยวไปเที่ยวร้านเหล้าเปิดแล้วตอนนี้สามารถฉีดตัวนี้ไปได้เลย
อืมผับเปิดหรือยัง ผับเปิดยัง <laughs>
Tom Ford อันนี้ก็กลิ่นติดทนเคยใช้แล้วติดทนเหมือนกันแต่ว่าไม่ทนเท่า เอ็ม เอฟ เค นะ
อืม
เออ
คือเต๋าอะจะเป็นลุคแบบ minimal minimal มูจิเต๋าก็เลยจะไม่ค่อยชอบ
ใช่ชอบกินแบบเบา
มันต้องเป็นผู้ชายที่แบบแต่งตัวนิดนึงจัดจ้านจัดจ้าน
ๆใช่ เป็น bad boy เอ่ย
หรือไม่ก็ใส่สูทอะไรเงี้ยถึงจะเหมาะมาก
อืมใช่ใช่ก็เหมาะนะใครที่ชอบก็ไปซื้อได้แต่ที่เราซื้อมาเพราะว่าทุกคนบอกว่ามันต้องมีเอออันเนี้ยก็แนะนำนะสำหรับใครที่อยากได้ก็คือถ้าใครที่ไม่ได้ใช่แบบสายแบบเราที่ชอบความไม้ๆเบาๆอ่ะ
อืม อืม
ก็น่าจะชอบตัวนี้เพราะทุกคนอ่ะบอกว่าตัวเนี้ยปังมากแบบคุณแม่โมเมก็ให้อันเนี้ยติด top เลย
อืม ให้มาปัง ต่อมาได้ไหมไม่แพงมากขนาดนั้น แต่ว่าตัวนี้หายากพอที่เมืองไทยยังไม่มีขายสำหรับ Loewe แต่ว่า loewe ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Woman ตัวนี้ฉันว่าเต๋าต้องชอบ เพราะว่าเต๋าก็จะมีความชอบแบรนด์ Loewe ชอบแบบ minimal minimal
ชอบชอบกระเป๋าแต่ว่าไม่มีเงินซื้อ
Loewe มันจะเข้าใกล้ <laughs> เข้าเข้าใกล้ความแบบมูจิมูจินิดนึงแต่นี้หาซื้อยาก
เออจะเป็น เป็นแบรนด์สัญชาติสเปนเออ
สเปน อันนี้เดี๋ยวฉันจะให้ดม
เครื่องหนังลุยเว่เขาทำดีนะ
แต่ไม่ค่อยกล้าฉีดเยอะนะคลิปนี้จะสังเกตเพราะน้ำหอมแรง
อุ้ยหอม
หอมฉันเธอว่าฉันว่าผู้ผู้ชายก็ใช้ได้สำหรับเขาอะ
หอมหอมหอมใช้ได้แบบยูนิเซ็ก
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบ woman นะ อันนี้เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง woman
ฉันว่ามันมีความอันนี้เดานะเดาจากกลิ่นที่ได้มีความไม้ๆแล้วก็มีความเขียวเบาๆอันนี้คือดมโดยที่ไม่ไม่ได้อ่านมาก่อนเลย
อืม เฮ้ยเธอเก่งว่ะ อืม ตัวเนี้ยมันจะเป็นมีความ woody แล้วก็ citrus นะ เดี๋ยวอ่านส่วนประกอบให้ฟัง
เออเออ
แต่ว่าส่วนประกอบหลักๆเลยที่เราชอบตัวเนี้ยมันมีความวานิลาด้วย เราก็เลยแบบเออลอง try ซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยชอบว่ะ
อืมอืมเหมือนวานิลา
มันจะมีตัว Italian tangerine แล้วก็ pink pepper แล้วก็เบอร์กามอตนะที่เป็นส่วนประกอบ แล้วก็ตัวนี้จะมีแบบพวก
อืม
sandalwood ให้ความแบบไม้ๆอ่ะ แล้วก็แพ็กเกจเขาอ่ะดูสิ แบบมีความละเอียดเธอ ใช้แล้วมันเป็นคนที่ไม่ได้แบบมีเสน่ห์มากขนาดนั้น แต่มีความแบบสุขุมมินิมอลมูจิมูจิตามตามสไตล์แบบ Loewe เลยอะ
อืมมีความแบบมินิมอลอ่ะ เครื่องหนังมินิมอลแต่งตัวไม่ได้เยอะมาก
เออเป็นคนแบบแต่งตัวแต่ว่าคลาสสิก
เหมาะกับฉีดไปแบบกลางวันได้กลางคืนก็ได้หน่อยถ้าไม่ใช่งานที่แบบ
อืม อืม
เอ้ยไม่ใช่งานที่แบบแต่งตัวเนียบมากก็สามารถฉีดไปได้
อืม แต่ว่าเป็นแบบสบายๆมากขนาดนั้นนะเพราะกลิ่นมันจะมีความแบบหนักๆนิดนึง ต้องแต่งตัวนิดนึง แต่ว่าแบบค่อนข้างเนียบ ไม่ต้องแต่งตัวหวือหวามาก
ก็แสดงถึงความเป็นรีเวได้ดี
อืมแสดงความไปเลยเว้ยได้ดี
ก็คือต้อง ต้องมีเงินนะทุกคนถึงจะซื้อเสื้อผ้าของลุยเวได้ตัวละหมื่นกว่าบาทเนี่ย
<laughs> เออ ใช่แต่ว่าอันนี้น้ำหอมอ่ะมันไม่ได้แพงมาก อันนี้ถ้าถ้า pre มานะ ก็คือมันจะแบบช่วงสามพันถึงสี่พันอะไรเงี้ยไม่ได้แพงมากจริงๆแล้วก็
อืม
ใช้ได้ก็คือเนี่ยสังเกตอยู่ก็ใช้อยู่
ได้เยอะมากเลยนะคือถูกมากเอาจริงๆถูกกว่าหลายๆแบรนด์ที่เป็น
อืม ที่เราเอามาเนี่ยวัน
ที่เป็นแบรนด์เอ่อ luxury brand
pre-order มานะเพราะมันยังไม่เข้าไทย
อุ้ยหอมนะอันเนี้ยหอมจริงๆใช่
หอมจริงๆเราว่าเต่าก็ใช้ได้ คือเขาเขียนว่าเป็นแบบ woman แต่จริงๆเราว่าเต่าใช้ได้อืม
ฉันก็จะขอเจไปเลยขอไปเลยเพราะว่าเจรวยแล้วก็คือจะเอาไปเลยอันนี้กลิ่นนี้หอมมากแลกกับตัว
ว้าย กิน fucking fabulous
Fucking Fabulous เพราะว่าสองตัวนี้ราคาเท่ากันเกือบเท่ากันเลยนะทุกคนแต่ว่าไซส์ต่างกันเยอะเลย
เออแต่เนี้ยได้ไซส์ได้เยอะจริง ต่อมา
กลิ่นต่อมาที่จะมาแนะนำให้ทุกคนไปตาม
อืม
ก็คือกลิ่น Bitter Peach กลิ่นนี้
เธอยังวนเวียนกับ Tom Ford เธอชอบ Tom Ford ใช่ไหม
ใช่ใช่ Bitter Peach เนี่ยมันจะมีความที่ผู้ชายหวานๆนะ เอาจริงๆ ผู้ชายที่เป็นผู้ชายจ๋าไม่สามารถใช้ได้นะ มันจะมีความหวานหน่อย
คือแก๊ง Tom Ford เราเคยไปดมทั้งหมดแล้วแล้วเราไม่ชอบ
ๆอืม
แล้วแต่กลับกันเราเคยได้ tester มาเว้ย แล้วเราไปลองที่บนตัว เรารู้สึกว่ามันแบบ
อืมอืม
เฮ้ยมันดีอ่ะมันด
มันต้องลองฉีดก่อนตัว
ี
Tom Ford ทุกตัว ถ้าไปลองเลยมันจะรู้สึกว่ามันหนักไปทุกกลิ่น
อืม มันหนักไปแล้วมันก็
เออ <laughs> กลิ่นเนี้ยมันจะมีความพีชที่มีความไม้ผสมอะคือไม่ได้พีชแบบ
แล้ว อืม
ไม่ได้หวานจ๋าแบบพีชของแบบ Twelve Plus นะทุกคน
เออ
ทุกคนต้องเมื่อได้กลิ่นพีชเนี่ยทุกคนจะชอบติดภาพกับ Twelve Plus ที่เราเคยใช้เมื่อก่อนเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ากลิ่นพีชเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่พีชแล้วก็มีความแบบมีความเป็น bitter อะมีความแบบตัดความ
อืม มันเข้มๆนิดนึง
หวาน ด้วยความแบบไม้ๆหน่อย เอาจริงๆผู้ชายที่เป็นแบบผู้ชายผู้ชายเนี่ยอาจจะใช้ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่มันมีความหวาน
อืม จริงๆไม่กล้าซื้อนะ เพราะว่าแพงมาก ห้าสิบมิลลิลิตร หมื่นสองพันกว่าบาท แพงมากจริงๆแม่
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือเต่าซื้อตอนแบบ Sephora โปรโมชั่น
แพงมากจริงๆแพงจริงๆทุกคน
อืม
Tom Ford นี่คือแพงนะ
แต่กลิ่นคือเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
ใช่
คือเขาทำพีชได้แบบมีมิติ
เป็นพีชที่ไม่ใช่พีชแบบพีชทั่วๆไปอ่ะทุกคนถ้าใครชอบแบบความหวานความพีชเอยอะไรแบบนี้เอามาใช้ได้
เออ ดีอ่ะ
อันนี้กลิ่นของ Bitter Peach เนี่ยมันก็จะเบาขึ้น ก็คือเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันใช้ไปเที่ยวได้
อืม
เที่ยวทะเลเที่ยวคาเฟ่เดินห้างได้หมดเลย
อืม ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับผู้หญิงมากกว่า
เอออันเนี้ยหอม
ผู้ดี
ใช่
เออ ต่อมานะคะก็จะเป็น Chloe ค่ะ อันนี้เราว่าหลายๆคนอ่ะไม่รู้จัก อันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษ Atelier The Forest ที่เรามีนะก็จะเป็น Vanilla California กับ Magnolia Alba นะคะ สองกลิ่นนี้คือเราไปซื้อเพราะว่าเราอ่ะอยากลอง เพราะว่าเพื่อนเราอ่ะรีวิวว่าดีงาม แล้วเราก็ชอบวานิลาเป็นแบบส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหม ตัว Vanilla California เนี่ยไม่ค่อยเหมือนวานิลาตัวอื่น เพราะว่านางจะมีความแบบ base ค่อนข้างหนักอ่ะ มันเป็นแบบ อ่ะเนี่ยวานิลาจะมีความ woody woody ผสม
<laughs> ไหน
เออ ตัวเนี้ยมันจะมีความแบบวานิลา woody ร่วมกับ spicy พอๆกัน มันทำให้เป็นวานิลาเนี่ยที่หวานแต่ไม่เลี่ยนเกินไป
มันจะมีความวานิลาบวก
มัน
floral ปะ
เออเบื้องต้นเราอะเราละเราชอบวานิลามาก แล้วตัวเนี้ยคือเป็นวานิลาที่แบบวานิลา woody woody อะแต่ว่าไม่เลี่ยนเกินไป spicy spicy หน่อยๆ
อืมอื ม
ใช้ได้แล้วแบบใช้ได้ทุกวันไม่ไม่ค่อยเบื่อ
ผู้หญิงมากเลยนะตัวเนี้ย
เออผู้หญิงมาก
ทั้งสองตัวก็น่าจะเหมาะกับผู้หญิงไหม packaging คือผู้หญิงมากเลยอะ
ใช่ อันเนี้ยเหมาะผู้หญิง อันเนี้ยมีวางขายในประเทศไทยนะสามารถหาซื้อได้
ตัววานิลาเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงที่หวานแต่ไม่ได้หวานมากต้องการความ
อืม ใช่ หนักแน่นนิดนึง
นัวนัว ความแบบหวานหวานเออแล้วก็ความ
spicy
spicy ความวานิลา floral spicy อะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช้แล้วมันจะได้แบบไม่เลี่ยนจนมากจนเกินไปอ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ เราชอบใช้ combine กันตัว Atelier de Forest เหมือนกันของ Magnolia Alba กลิ่นนี้ก็จะเป็นแบบกลิ่น Magnolia เลยอ่ะ
กลิ่นไหนกลิ่นนี้เหรอ
ใช่ มีความดอกไม้จ๋าจ๋าจุก
กลิ่นแมกโนเลียเนี่ยเดาได้เลยว่าจะกลิ่นเป็นยังไง
เป็นดอกแมกโนเลีย
อืม
เป็นแมกโนเลีย
กลิ่นแมกโนเลีย ถ้าใครเคยลองนะ จะเหมือนของตัวเอ่อ jomelone Magnolia ก็มีเหมือนกันกลิ่นคล้ายกันเลย
อืมใช่แต่ว่าอันนี้จะมีความแบบเธอขวดสวย แพ็กเกจงาม
เออ
ดูสิ แต่ราคาก็ไม่ได้เบาราคาแรง แล้วแบบวางไว้ที่บนโต๊ะเครื่องแป้งคือสวย ก็คือเลยซื้อค่ะตัวนี้ คอลเลกชันเนี้ยมันมีความ floral floral เยอะมากอะมันเหมาะกับ
floral ทั้งสองอันเลยแมกโนเลียยิ่ง
เออ
floral แมกโนเลียคือหวานมากเหมาะกับผู้หญิงหวาน
ฉันเคยเห็นคนใช้แบบพวกโคเอคอลเลกชันเนี้ยเอาไว้แบบพวกงานแต่งอะแก
ๆเออเออเหมาะ
กลิ่นมันจะได้แบบ เออ เป็นผู้หญิงผู้หญิง
เหมาะกับการใส่เดรสใช่ไหมใส่เดรสที่แบบหวานๆหน่อยไปเที่ยวอะไรแบบน
สีขาว อืม อืมก็จะมีความแบบหวานหวานนวลนวลๆเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อย
ี้
ก็เหมาะกับโคลเอที่สุดค่ะ เป็นภาพลักษณ์ของโคลเอต่อมาเธอใช้กลิ่นไหนที่เธอแบบชอบมากเลยเธอแนะนำ
อืม อ่ะกลิ่นนี้ก็ได้เจมันอ่านว่าอะไร
Tom Ford Soleil Blanc
สีขาว tom ford สีขาว
<laughs> กลิ่นนี้เหมาะยังไงเหมาะกับใคร ใครคนนี้
<laughs> ที่จริงใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ ทุกคนไซส์สิบ ยี่สิบมิลลิลิตรก็แพงแล้ว สามสิบมิลลิลิตรก็ยิ่งแพงไปใหญ่ ดังนั้นเนี่ย
อืม
เราไม่ได้ใช้น้ำหอมแบบทุกวันกลิ่นเดียวทุกวันอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย
อืมฉันเราชอบเปลี่ยนเราขี้เบื่อ
คติเราคือไม่ต้องซื้อเยอะ
อืม
ซื้อซื้อน้อยๆหลายๆกลิ่นดีกว่า
ซื้อทุกกลิ่น
เพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนได้ไงกลิ่นเนี้ยมันจะมีความเป็นมะพร้าวหน่อยๆ
<laughs> อืม
เท่าที่ดมนะมะพร้าวแล้วก็มีความมีความตัดเลี่ยนมะพร้าวเป็นกลิ่นเหมือนแบบแนวแบบ
อืม อืม
citrus หรือว่าเบอร์กามอต
อ่ะภาพของฉันนะ
เข้ามา
ก็คือเดินหาดสวยๆ มีความแบบมะพร้าวเบาๆมัน
เหมือนกินเครื่องดื่มอ่ะค็อกเทลอ่ะเอาไปฉีดตอนไปเที่ยวทะเลได้ เพราะว่า base มันคือมะพร้าวเลย
อืม แต่ไม่ต้องไปเที่ยวทะเลก็ได้นะ ฉันรู้สึกว่าเป็นคนที่สะอาดเหมาะกับทุกวัน
อืมอืมสะอาดเหมาะกับการใส่ชุดสูทสีขาว
ถ้าเทียบกัน ฉันให้คล้ายๆกับ Jo Malone Wooded Sea Salt
ไม่เหมือนอันนั้นเนี่ย
ไม่แต่แบบมันจะมีความมิมินิมอลมูจิแบบ
มัน feeling คล้ายๆกัน แต่ว่าวูด
ไปเดินกลางทะเล เลเจอร์เลเจอร์ได้
Woods and Sea Salt เนี่ยมันจะหนักเอ่อกลิ่นเค็มๆกับไม้ๆหน่อยแต่อันเนี้ยมันจะหนักความเป็นมะพร้าว
อ่าเค็มๆหวาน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 ๆมา
เออทุกคนฉีดอันเนี้ยไปกินเครื่องดื่มค็อกเทลที่เป็นมะพร้าวกับสับปะรดอะเข้ากันเลย
พินนาลาดาหรือพินาโคล่า
เอออันนั้นแหละ ฉีดอันนี้ไปคือเข้ากันเข้าพวกกันมาก
ใช่เรารู้สึกว่าสะอาดเป็นคนแบบ
อืม
สะอาดอ่ะ
ต้องใส่ชุดสีขาวนะ ต้องใส่สูทสีขาวผู้หญิงผู้ชายก็ปลดกระดุมหน่อยๆ
อันนี้
แล้วก็ไปเดิน
เออ เดินลองริมหาด
ตามชายทะเลใช่ เป็นแบบผ้าลินินก็ได้
อันนี้เธอชอบแบบ Tom Ford ผู้ชายสะอาดใช่ไหมฉันมีแบบ Tom Ford ยั่วเยมาให้เออชะนีเอ่ยกระเทยเอ่ยผู้ชายเอ่ยได้
ใช่ เอ อ
หมด
Lost Cherry ก็คือเชอรี่ที่เสีย่ไป
รอเชอรี
หรือว่าจิมิโกะที่เสียไปนั่นเอง
<laughs> แก อันนี้ยั่วเยมาก แต่
ฉันว่ามันผู้หญิงเกินไปอ่ะ
มันยั่วเยนะอันนี้
มันเป็นเหมือนเชอรี่กลิ่นแบบเชอรี่ช้ำๆอ่ะ เป็นกลิ่นผลไม้บ่มอ่ะ
ไม่ใช่เชอรี่สเวนเซนมาเชอรี่สเวนเซ
ไม่เป็นเหมือนเป็นเหมือนกลิ่นผลไม้บ่มใกล้สุกอ่ะ
น อืม
เป็นเชอรี่ช้ำๆเออ
แกแต่มันหอมแบบ ถ้าดมอาจจะไม่หอมแต่ต้องอยู่บนแต่
ดูสีก็รู้แล้วทุกคนชอกช้ำ
แต่ต้องอยู่บนตัวนะ จะได้ความรู้สึกว่า feeling แบบยั่วเยมาก
กลิ่น bitter เอ้ยกลิ่น bitter peach เอ้ยกลิ่นเนี้ยกลิ่น Lost Cherry
ลอเช อรี่
กลิ่น Lost Cherry เนี่ยก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ดังนะเห็นหลายๆคนรีวิว
อืม อันนี้รีวิวดังมาก แต่ว่าไซส์เนี้ยก็ สามสิบมิลลิลิตรเพราะว่าซื้อใน Sephora เท่านั้น
ความแตกต่างของ Lost Cherry กับ
ของลอเชอรี่
Bitter Peach เนี่ยจะแตกต่างกันตรงไหน
ฉันว่าอันเนี้ยมันได้ความรู้สึก lively มากกว่า
อืมเป็นความรู้สึกผู้หญิงดีอ่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกผู้หญิงร้าย
ใช่ ผู้หญิงร้าย Lost Cherry มันจะมีความอัลมอนด์เชอรี่ผสมแล้วมันจะมีความแบบอุ่นๆหน่อย
อืมอืม มันมีความเป็นผลไม้บ่มๆอ่ะ
ๆ อืม
ผลไม้บ่มๆอ่ะทุกคน
แต่มันไม่ได้แบบตะโกนว่าเชอรี่เลยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าใช้ไปสักพักแล้วมันแบบกลิ่นมันจะแบบ มีความโยเยโยเยเซ็กซี่เบาๆอืม
อืมอืมอืมแต่เดี๋ยวเรามาสรุปดีกว่าว่าของเราอ่ะชอบตัวไหนมากที่สุดแล้วอยากให้คนตามตัวไหนมากที่สุด เพราะว่า
อืม
เราเนี่ยตำมาเยอะใช่ไหมหลายๆคนก็ถ้างบน้อยเราจะมาสรุปให้ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยเราอ่ะชอบตัว
อืม
เอ็ม เอฟ เค ที่สุด
อืม
เพราะว่าซื้อไปแล้วราคาไม่แรงเท่า Tom Ford ข้อแรกข้อที่สองกลิ่นติดทนนานมากกว่า
อืม
Tom Ford
อืม
ข้อที่สามคือใช้เรารู้สึกว่ามันใช้ง่ายกว่าสำหรับเรา
อืม
ก็เลยชอบตัวนี้
ตัวเนี้ยคือดีเนาะ
อืมแนะนำนะ
ฉันว่าคือแนะนำใครอ่ะ ให้ไปลองดมทุกคนก็จะซื้อตามหมดเลยสำหรับเรานะ เราชอบนี้แอบเซ็กซี่ Lost Cherry แต่ว่าเราเราต้องผสมกันนะกับตัว
เออ
Soleil Blanc ก็คือมันจะแบบไม่เซ็กซี่จนเกินไปกำลังดีแล้ว คือจะบอกให้ว่าแบบ Tom Ford อะกลิ่นติดทนนานมาก ฉีดเช้าแบบหนึ่งถึงสองฟึดอะก็คือติดทนถึงเย็นเลย
ทนกว่า เอ็ม เอฟ เค อีกเหรอฉันว่า เอ็มเอฟเค
อ๋อไม่ไม่เอ็ม
เนี่ยทนสุดละ
เอฟ เค ทนสุดละอืม
ทนแบบทนมากเลยอะ
แต่ Tom Ford ถ้าถามว่าเทียบกับแบรนด์ทั่วไป ฉันก็ว่า
ทนกว่าทนกว่า
Tom Ford ดี
Jo Malone ทนกว่า Diptyque
<laughs> ทนกว่า ใช่ เรากลิ่นอ่ะมันแบบเซ็กซี่จริงๆ แล้วก็ผสมกับ Soleil Blanc นะตัว Lost Cherry อ่ะคือที่สุดละของที่ที่ใช้ช่วงนี้นะ คือชอบมาก
อ่ะวันนี้เราก็ได้มาสรุปน้ำหอมไตรมาสใหม่ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยไตรมาสเนี้ยเป็นสิ่งที่แพงที่สุดที่พวกเราเคยซื้อมา
อืม หมดเงินไปเยอะเลยนะ
ใช่แล้วเราก็มาสรุปกันว่าเอ้ยเราชอบตัวไหนมากที่สุดเพราะหลายๆคนอ่ะพิมพ์มาในคอมเมนต์ครั้งที่แล้วอ่ะว่าใช้น้ำหอมเหมือนกันเลยชอบแบบสไตล์เดียวกันถ้าใครชอบสไตล์ที่แบบไม่ได้หนักมากไม่ได้
อืม เอ้ยแต่คราวที่แล้วอ่ะเราจะเน้นแบบ floral floral เยอะนะแต่รอบนี้เป็นแต่รอบนี้จะเป็นแบบ
ใช่เป็นความมินิมอลหน่อย
sweet แล้วก็ woody woody ค่อนข้างเยอะ
รอบที่แล้วจะเป็นน้ำหอม feel แบบเอ้ยคนแบบ
โลกสวยอันนี้แบบเบาขึ้นอีกหน่อย
เอ้ยหายากๆ feel แบบมินิมอล feel ขาวๆ packaging น่ารักอันนี้ก็จะมีความแบบ
อื ม
up level ขึ้นมาหน่อย
เซ็กซี่เบา
วัยทำงานมากขึ้นวัยทำงานตอนกลาง
เออ
<laughs> แบบเจบิวเออถ้าใครชอบตัวไหนก็สามารถเมนมาได้หรือว่าใครมีน้ำหอมตัวไหนที่อยากป้ายยาอีกก็เมนมาได้เหมือนกันเออสำหรับวันนี้เราก็ไปแล้วนะทุกคน
<laughs> อืม อืม
บ๊ายบาย